สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวร้านจะรีวิวงานกล้ามให้ลูกค้าดูนะคะ ขายส่งอย่างเดียวนะคะ ขั้นต่ำ50ชุด ส่งอยู่ที่59บาทนะคะ ตอนนี้นะคะต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าตอนนี้รอบแรก 5,000 ชุดนะคะ ร้านจะส่ง เท่าที่ส่งได้ก่อน เพราะว่างานมันยังเข้าไม่ครบนะคะ ขาดอีก13กระสอบ ซึ่งจะเข้าประมาณอีก 2-3 วันนี้นะคะ ฉะนั้นร้านจะจัดส่งตามคิวโอนก่อนแรกๆก่อนนะคะ ร้านจะจัดส่งตามคิวโอนแรกๆก่อนเลย ใครที่ยังไม่มีรายชื่อในพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้ารอรายชื่ออีก 2-3 วันนะคะ เดี๋ยวจะจัดส่งตามไปให้นะคะ ทุกงานตรงปก 100% นะคะ เป็นผ้าคอตตอนเนาะ เดี๋ยวร้านจะรีวิวให้ดูนะคะ งานนะคะ ลูกค้าจะได้ป้ายห้อยป้ายเชือกแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ไซส์จะติดตรงคอเขาแบบนี้นะคะ งานสกินแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ผ้าจะเป็นผ้าคอตตอนนะคะ ใส่สบายมาก สินค้าตรงปก 100% นะคะ ต่อไปนะคะ ร้านจะรีวิวแต่ละลายให้ลูกค้าดู แต่งานนี้นะคะ รอบนี้หมดแล้วนะคะ ตอนนี้เปิดจองรอบใหม่อยู่ ใครอยากได้ก็ จองได้เลยนะคะ สกินแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ป้ายห้อยแบบนี้เลย ส่วนถุงนะคะ เขาก็จะเป็นถุงซิปล็อกให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ถุงซิปล็อกแบบนี้เลย งานสวยมาก เอวเป็นเอวยางยืดนะคะ กางเกงเป็นเอวยางยืดแบบนี้เลย งานตรงปกนะคะ ถ้าลูกค้าอยากดูว่ามันเป็นลายไหนให้เข้าดูได้หน้าเพจนะคะ ขายส่งอย่างเดียวนะคะ ขั้นต่ำ50ชุด ส่งอยู่ที่ชุดละ59บาทนะคะ ลูกค้าสามารถดูราคาหน้าเว็บได้เลย งานนี้ราคาหน้าเว็บอยู่ที่100กว่าบาทนะคะ น่ารักมาก ลายตรงปกนะคะ ให้ลูกค้าดูเลย เอวยางยืดเหมือนกัน ทุกงานตรงปก 100% ผ้าคอตตอนนะคะ แพ็คถุงซิปล็อกอย่างดี ส่วนลายนะคะ งานจะเป็นลูกค้าจะได้งานครบไซส์แล้วก็ครบลายนะคะ ก็ครบลาย5ลายเลยตามภาพ ส่วนไซส์จะเป็นไซส์110 120 130 ตรง จะอยู่ที่น้อง2-5ขวบนะคะ อันนี้คือลายต่อไปลายที่3ลายที่3นะคะสกินแน่นๆป้ายห้อยทุกผืนนะคะมีป้ายห้อยเนาะ งานให้ไปเป็นถุงซิปล็อกแบบนี้เลยนะคะ รอบใหม่เปิดจองอยู่ใครอยากได้ต้องจองนะคะเพราะว่าร้านล็อกของตามยอดจองโอนฉะนั้นใครอยากได้ก็คือจองโอนจองเท่านั้นนะคะ จองจ่ายเต็มจำนวนพร้อมค่าจัดส่งเนาะ ลายที่4นะคะ ลายที่4ผ้าคอตตอนแบบนี้เลยนะคะลูกค้าเห็นไหมผ้าจะไม่บางนะคะผ้าจะไม่บางลูกค้าท่านใดที่จองสินค้าไว้สามารถนำรูปไปโพสต์ขายเปิดออเดอร์ก่อนได้นะคะ ไปนำรูปไปโพสต์เปิดออเดอร์ได้น่ารักมากสกินแน่นๆแบบนี้เลย ลายที่5นะคะ ลายที่5มินนี่นะคะ ลูกค้าจะได้ลายตามภาพที่ร้านแจ้งเลยนะคะเสื้อกางเกงแบบนี้นะคะทั้งชุดแบบนี้นะคะขายส่งอย่างเดียวขั้นต่ำ50ชุดส่งชุดละ59บาท สินค้าจัดครบลายนะคะเดี๋ยวทวนลายให้ลูกค้าดูอีกหนึ่งรอบ จะมีทั้งหมด5ลายนะคะ จัดครบไซส์110 120 130 2-5 ขวบมีตารางไซส์แจกหน้าเพจนะคะ ลูกค้าที่เป็น สั่งของกับร้านเราสามารถนำรูปไปโพสต์เปิดออเดอร์ก่อนได้ระหว่างรอสินค้าเข้านะคะ ทวนลายอีกหนึ่งรอบนะคะลูกค้าจะได้ทั้งหมด5ลายก็คือลายมิกกี้เมาส์ลายที่1นะคะ ลายที่1ลายที่2นะคะ อันนี้คือลายที่2สินค้าจัดครบไซส์ครบลายนะ ลายที่3นะคะ อันนี้คือลายที่3ต่อไปอันนี้คือลายที่4นะคะลายที่4งานนี้บอกเลยว่าออเดอร์ปังมากรอบแรกสั่งผลิตไป 5,000 ชุดนะคะ เต็มหมดแล้ว แล้วก็ลายสุดท้ายคือลายที่5นะคะลายมินนี่เนาะ ใครอยากได้นะคะเรทราคาขั้นต่ำ50ชุดส่งชุดละ59บาท จัดครบลายครบไซส์110ถึง130นะคะก็คือ110 120 130เลือกไม่ได้ น้องอยู่ที่จริงๆเนี่ยอันนี้ที่ร้านให้ดูนะคะตัวนี้จะเป็นไซส์น้อง110น้อง110นี่คือเริ่มต้นที่ 2-3 ขวบนะคะใส่ได้สบายเลยเพราะ ร้านค่อนข้างทำไซส์ใหญ่นะคะ ค่อนข้างทำไซส์ใหญ่ส่วนผ้าเขาไม่บางเนาะเป็นผ้าแบบนี้นะคะผ้าคอตตอนคือใส่แบบสบายหน้าร้อนนะคะปังมากงานนี้ ลูกค้าสามารถนำไปขายปลีกนะคะ ขึ้น8999ขึ้นอยู่กับฐานของลูกค้านะคะแต่ละคน แต่งานรับประกันว่าตรงปกนะคะ ใครอยากได้รอบนี้เปิดจองใหม่อยู่นะคะ งานต้องโอนจองเต็มจำนวนพร้อมค่าจัดส่งใครอยากได้ต้องจองเท่านั้นนะคะเพราะร้าน ล็อกของตามยอดจองโอนนะคะ น่ารักมาก โอเคค่ะ ส่วนใครอยากได้เนาะรอบนี้เนาะ สินค้าจะน่าจะจัดส่งได้ประมาณ เร็วสุดสิ้นเดือนนี้นะคะ รอบใหม่เนาะรอบใหม่อ่ะ เร็วสุดสิ้นเดือนนะคะ น่ารักมาก ใครอยากได้นะคะ ทักแชทได้เลย1ลายนะคะ จัดครบลายอีก1ลาย2ลาย3ลาย4ลาย แล้วก็ลายที่5นะคะ5ลายจัดครบไซส์110 120 130เลือกไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ ส่วนใครอยากได้ทักแชทเลย งานต้องจองนะคะ ลูกค้าแจ้งไว้ก่อนเลยว่า งานต้องโอนจองจ่ายเต็มจำนวนพร้อมค่าจัดส่งนะคะ ใครอยากได้ทักแชทได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ